สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาพูดเกี่ยวกับ ความไม่แน่นอนในชีวิตหรือความไม่แน่นอนในการทำมาหากินนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้มีผู้คนอยู่มากมาย ลืมตัวเองหรือว่า ยิงว่างั้นเถอะหรือว่าทรนงนึกว่าตัวเองนี่อาจหาญนึกว่าตัวเองนั้นน่ะเก่งที่สุดในปฐพี นึกว่าตัวเองนั้นน่ะเก่งที่สุดในปฐพีหรือว่าเป็นบุคคลที่สำคัญที่สุดในองค์กรในหน่วยงาน ซึ่ง ถ้าขาดฉันแล้วเธอจะรู้สึกอ่าหรือว่าซึ่งขาดฉันแล้ว อ่าองค์กรหน่วยงานนั้นคงจะมีความลำบากเป็นแน่แท้ว่างั้นนะเพราะฉะนั้นเขาจึงมีคำพูดภาษาโบราณเขาจึงพูดว่าอย่าตายประชดป่าช้า <laughs> อย่าตายประชดป่าช้าหมายความว่าไงฮะตายประชดป่าช้าหมายความว่าไง คือมันมีคน คิดว่าตัวเองนั้นอ่ะโอ้โหทำงานหามรุ่งหามค่ำมาวันหนึ่งแล้วเป็นผู้มี ศักยภาพสูงว่างั้นเถอะในองค์กรในหน่วยงานนะครับแล้วก็โพลธนาทั่วไปว่าฉันน่ะเป็นบุคคลที่สำคัญที่สุดในองค์กรนี้ เป็นบุคคลที่มีศักยภาพที่สุด ทำอะไรได้มากมายก่ายกอง เป็นผู้วิเศษเป็นผู้เนรมิตอะไรได้หมดเก่งกาจสามารถว่างั้นเถอะ แต่อย่าลืมนะมันมีคำพูดคำหนึ่งนะครับว่าในระบบองค์กรหรือหน่วยงานในโลกใบนี้ มันเป็นไปไม่ได้หรอกว่ามันจะมีเราคนเดียวแล้วมันจะสามารถแก้ปัญหาได้ทุกอย่าง มันสามารถที่จะทำได้ทุกเรื่อง ซึ่งการที่จะเป็นองค์กรหรือหน่วยงานได้นั้นนะแสดงว่ามีคนที่มีศักยภาพสูงทั้งสิ้น แต่ว่าโอกาสของคน วาสนาของคน จังหวะของคนที่จะได้แสดงศักยภาพหรือว่าแสนยานุภาพของตัวเองออกมานั้นน่ะมันขึ้นอยู่กับจังหวะโอกาสหรือช่วงชีวิตของคนนั่นเองนะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามในเมื่อคนคนนั้นได้แสดงโอกาสได้มีโอกาสในการแสดงแล้วเราควรจะฉวกฉกฉวยโอกาสนั้นน่ะทำให้เต็มที่พัฒนาตัวเองให้เต็มฝีมือ เพื่อที่จะให้องค์กรนั้นน่ะเจริญรุ่งเรืองแล้วเราก็เป็นหนึ่งในบุคคลที่ สามารถที่จะยืนหยัดอยู่ได้ด้วยฝีมือของเรานะครับแต่อย่าไปโอด กวนหรือว่าคุยโวโอ้อวดว่าฉันเป็นผู้ที่สามารถเนรมิตองค์กรได้ขาดฉันไม่ได้เลยฉันเก่งที่สุดฉันทำนะทำให้องค์กรนี้เจริญรุ่งเรืองที่สุดอย่าพูดเช่นนั้นครับเพราะว่า ถ้าพูดบ่อยๆแล้วบุคคลเช่นนั้นอ่ะมันจะทำให้เราเนี่ยกำเริบอ่าหรือว่าภาษาโบราณเขาใช้คำว่าอะไร อาจหาญเกินไปนะครับสุดท้ายแล้วจะกลายเป็นลำพองตัวเองจนลืมตัวนะจนลืมตัว สุดท้ายก็ไปคุยโวโอ้อวดว่าโอ้ยองค์กรเนี่ยขาดฉันไม่ได้ไปคุยว่าฉันจะต้องลาออกถ้าลาออกในองค์กรมีปัญหาแน่นอนถ้าฉันลาออกในองค์กรได้เดินหน้าไม่ได้ องค์กรไม่เจริญแน่นอนองค์กรต้องตกต่ำองค์กรต้องอับเฉาองค์กรต้องอยู่ไม่ได้อย่างเงี้ย สุดท้ายแล้ว คนพวกนี้ พอพูดมากๆนึกว่าตัวเองเป็นจริงอย่างที่ตัวเองพูดนะครับแล้วก็ไปลาออกอ่าวันก็ลาออกสองวันก็ลาออก สุดท้ายก็ลาออกจริงๆนะครับเพราะนึกว่าตัวเองเป็นอย่างนั้นจริงๆพอลาออกแล้วถามว่าองค์กรนั้นเขาไม่ได้ รู้สึกรู้สาอะไรหรอกครับเพราะว่าอย่างที่กล่าวไปเมื่อกี้เนี่ยว่าองค์กรเนี่ยการที่จะกลายเป็นองค์กรขึ้นมาได้แสดงว่ามีคนมากมายก่ายกองมีคนจำนวนมากมีบุคคลที่มีศักยภาพจำนวนมากถึงจะเป็นองค์กรขึ้นมาได้เพราะฉะนั้นบุคคลที่ชอบประชดตัวเองอ่าชอบ ตายประชดป่าช้าเนี่ย คำก็ลาออกสองคำก็ลาออกแต่พอลาออกจริงๆนะถามว่าป่าช้าเนี่ยมันไม่รู้สึกรู้สาหรอกครับถึงแม้จะตายไปพันคนหมื่นคนป่าช้าก็ไม่ได้ร่ำไห้ป่าช้าก็ไม่ได้เสียดายเสียป่าช้าก็ไม่ได้เสียอกเสียใจอะไรเลยป่าช้ามันก็คือป่าช้าครับตายสักกี่หมื่นคนมันก็คือป่าช้าครับอืม เช่นเดียวกับองค์กรนะครับจะลาออกสักร้อยคนพันคนมันก็ไม่มีปัญหานะครับมันก็ต้องมีคนมาเสริมมีคนมาเติมอยู่นั่นแหละเพราะฉะนั้นมันจึงเป็นองค์กรมีหน่วยงานหรือว่าเป็นสังคมนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นพวกเราทั้งหลายคลิปนี้เป็นการเตือนสติ เตือนใจ กับพวกเราทุกท่านทุกคนที่อยู่ในสังคมอยู่ในองค์กรอยู่ในชุมชนเพราะฉะนั้นทำอะไรต้องใช้สติใช้ปัญญา ใช้ความเฉลียวฉลาด ให้มากๆการ คิดก่อนพูดอ่าไม่ใช่ว่าพูดแล้วก็ก็ค่อยมาคิดทีหลังเพราะฉะนั้นคำพูดก็จะเป็นนายเรานะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเป็นนายของคำพูดอยากพูดอะไรส่งเดชหรือว่าอยากพูดอะไรก็พูดไปสุดท้ายแล้วคำพูดเราหรือว่าสัจจะนั้นนะก็จะไม่มีในบุคคลคนนั้นเพราะฉะนั้นคลิปนี้อยากจะพูดในเรื่องของการตายประชดป่าช้า <laughs> ตายประชดป่าช้าเพราะฉะนั้นอย่าตายประชดป่าช้าเลยครับอ่าเสียดายอนาคตอ่าเสียดายชีวิตของเราเปล่าๆนะทำตัวเองให้มีความสุขทำตัวเองให้มีความเจริญแล้วก็ อ่าพูดให้น้อยลงนะใช้สติให้มากขึ้นครับสวัสดีครับ